รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5 4 3 action
เอาเลย
แล้วทำไมไม่พูดล่ะครับ
แล้วก็นะอยู่ก่อนใช่ไหม
5 4 3 2 1 action
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์กับ ท่าน
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ กับนักร้องนักเต้นแดนเซอร์
พูดในกูคิด
ก่อนอื่นพวกเราแนะนำตัวกันครับ ผมเพียวครับ
ก๊อฟครับก๊อฟฟี่
เราพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยครับ
คนแรกครับตามผมมาเลย
ถ้า คนนี้ก่อนเลยครับ เบื้องหลังครับ
งานเข้าแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างครับ กับการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
เท่านั้นแหละ
ถ้าเหนื่อย
ไม่โง่นะจ๊ะ
ผมมีสินค้าแนะนำพิเศษครับ150
โอ้ยไม่กินน่ะ กินไม่ได้ มันถูกไปอ่ะ
ก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย
ต้องกินในนี่คาราบาว
อ๋อคาราบาว
เอ็มกินไม่ได้มันถูก
เขากำลังยุ่งครับไปคนต่อไปดีกว่า มาสัมภาษณ์นักดนตรีครับ
ครับ เอาสัมภาษณ์คนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
ชื่อเบียร์ครับ
คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการฝึกซ้อมครั้งนี้บ้างหรือเปล่าครับ
สบายครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ ยืนที่
แล้วเมื่อวานคุณบ่นทำอะไรครับ
ไม่ได้บ่น
มาเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้อง
ชัดไปไหมนี่ไม่เลยครับ
อย่าล็อกนะครับรายการนะ
เป็นทั้งไม้ไม้ตีหัวคุณได้ด้วยครับ
อัด
ผมมีทำเป็ดนะครับ
ไหนทำเป็นครับไหนลองโชว์หน่อยดิ
ไหนลองโชว์หน่อยครับทำเป็ดครับ
อ๋อนี่โชว์ครับ
นี่คือทำเป็ดครับ
ต่อไปนะครับเราไปสัมภาษณ์นักร้อง จะถามนักร้องว่าคุณรู้สึกยังไงกับงานที่ เราจะไปชิงช้าสวรรค์ในวันพรุ่งนี้มั้งครับ
อ๋อ รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่พูดอะไรกันนี่เลย
ครับ สั้นๆนะครับได้ใจความสั้นๆคุณเต็มที่กับงานนี้แค่ไหนครับ
สุดๆค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
มากค่ะ
เหนื่อยมากครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสาธิตแบน
เนี่ยเรามีสินค้าเราไปไหนละ
สินค้าไม่เอาแล้วครับทิ้งไปแล้วครับเราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันนะครับ
ขอบคุณครับ
เรากำลังหาเหยื่อครับหาเหยื่อ
หาพอ
มีทิ้งของครับทิ้งของเละเทะแล้วครับเละเทะแล้ว
กล้าคุณไป
เรามาสัมภาษณ์กับอีกาครับกินให้หมดก่อนก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับอัดรายการก่อนครับเก็บไว้ก่อนอยู่ที่ไหนไม่เคยกินครับ บัวเคี้ยวให้หมดก่อนครับเคี้ยวให้หมดก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับทุกคนรออยู่ครับ ไม่ทราบว่าคุณแสดงกินก่อนครับไม่ทราบว่าคุณแสดงเป็นอีกานี่คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตั้งใจเย็นๆครับ
ไม่เหนื่อย ฮะ โดนจุก จุก จุกจุกใช่ไหมครับสนุกดีครับอ๋อสนุกดีครับแล้วคุณแสดงเป็นอะไรครับ
ก็เป็นอีกาครับ
อีกาเมื่อกี้ที่แต่งตัวสีดำใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็แต่งสีดำอยู่ครับ
อ๋อครับ แล้วเป็นอีกาหรือว่านกแร้งครับนกก้นปูดใช่ไหม ใช่นกก้นปูดไหม
นกก้นปูดคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับแปลไม่เป็นเหมือนกันครับ
นกกระปูด
คุณรู้สึกยังไงกับงานที่อย่าเพิ่งกินก็ได้ครับ อยู่ไหนไม่เคยกินคุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
ผมเหนื่อยครับสัมภาษณ์คุณผมเหนื่อย
กินน้ำครับ
ยังไงเราไป หมดแล้วครับไปเถอะ ครับเราไปสัมภาษณ์สจวตไม่ใช่สตาฟ อ๋อคนหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
เบียร์ครับรู้จักกันตั้งนานแล้วจำไม่ได้
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
พี่โปครับ
จะคุณมีตำแหน่งเป็นอะไรครับสจวต
บ้า
สตาฟอ๋อสตาฟคุณรู้สึกยังไงกับงานที่จะไปในวันพรุ่งนี้มั้งครับ
ก็ ตื่นเต้น
ครับเป็นอะไรครับ ตุ๊ดอ๋อเป็นตุ๊ด คุณรู้สึกไงที่เราตอบแล้วถามแล้วเนาะแล้วคุณตื่นเต้นไหมครับกับงานนี้
ตื่นเต้นครับ
ได้ทำอะไรบ้างครับ ยกของครับ หน้าอย่างเงี้ยครับยกของ
กินก่อนครับ
ครับตัวเข้าเลยครับ
คุณมีหน้าที่ทำอะไรครับนี้
ตีกลองครับตีกลอง
กองมันทำอะไรครับไปตีมัน
น้ำไหมครับน้ำไหมครับน้ำไหมครับ
ขนม
แกนครับแกน
รู้สึกไงบ้างครับจะไป
เหนื่อย
พิธีกรต้องสัมภาษณ์
แล้วใครเป็นพิธีกรครับคุณพร้อมไหมครับที่จะไปในวันพรุ่งนี้
พร้อมครับพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอครับพวกเราพร้อมครับพร้อมครับ เหนื่อยครับ เป็นพิธีกรเหนื่อยครับ